สวัสดีค่ะ เพจปอยกับรู้เรื่องยา ห้า นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับยาคุมกำเนิดอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีคำถามมาว่ากรณีที่กินยาคุมแต่ว่ากินไม่หมดแผงจะท้องหรือเปล่านะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าถ้ากินยาคุมนะคะ แต่กินไม่หมดแผงจะท้องไหมนะคะ ในกรณีนี้นะคะปอยได้ซักประวัติเพิ่มเติมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ปรากฏว่าเคสนี้นะคะก็คือน้องกินยาคุมแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ แล้วก็กินมาแล้ว สองถึงสาม แผงนะคะ ซึ่งแผงเนี้ยอยู่ที่แผงที่สามอยู่นะคะ แต่ว่าน้องคิดว่าจะไม่อยากกินจนหมดนะคะ เคสนี้ก็คือมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคมแล้วนะคะ น้องเหลือยา อ่าเหลือยาคุมที่ต้องกินอีกประมาณ แปด เม็ดนะคะ น้องก็เลยถามว่ากรณีแบบนี้ถ้าน้องอยากจะหยุดกินเลยนะคะ จะท้องไหม คำตอบคือไม่ท้องนะคะ เพราะว่ามีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายนะคะ ยาคุมยังมีผลคุมกำเนิดอยู่นะคะ ณ วันที่น้องมีเพศสัมพันธ์นะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ หยุดได้เร็วที่สุดก็คือประมาณวันที่หนึ่งมีนานะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้ cover ช่วงที่มีเพศสัมพันธ์อยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ หากน้องจะมีเพศสัมพันธ์อีกนะคะปาก็แนะนำให้น้องสวมถุงยางอนามัยนะคะ เพราะว่ายาคุมก็จะมีผลคุมกำเนิดถึงแค่วันนี้นะคะ ก็คือวันที่สี่มีนา หลังจากนี้ไปนะคะ หากน้องมีเพศสัมพันธ์อีกนะคะ ยาคุมจะไม่มีผลคุมกำเนิดอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ ป้องกันด้วยวิธีอื่นๆนะคะ เช่นสวมถุงยางอนามัย แต่ว่าไปจะไม่แนะนำให้กินยาคุมฉุกเฉินนะคะ เพราะว่ายาคุมฉุกเฉินสมชื่อเขาเลยค่ะ ก็คือกินกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆ หมายความว่าเราไม่ทราบล่วงหน้าว่าจะมีเพศสัมพันธ์ เช่นถูกข่มขืนนะคะ เป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นยาคุมฉุกเฉินจะไม่แนะนำ อีกอย่างก็คือยาคุมฉุกเฉินเองนะคะ มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพียงแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ปขอสรุปนะคะ กรณีที่เรากินยาคุมอยู่นะคะ ช่วงที่กินยาคุมนะคะ ยาคุมจะมีผลคุมกำเนิดนะคะ จนถึงเม็ดสุดท้ายเลยที่กินนะคะ หลังจากนั้นหากไม่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คือไม่เสี่ยงที่จะตั้งครรภ์เนาะ แต่หากจะมีเพศสัมพันธ์นะคะ จะแนะนำให้คุมกำเนิดโดยวิธีอื่นๆ เช่นสวมถุงยางอนามัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าถ้ากินยาคุมไม่หมดแผงจะท้องไหมคำตอบก็คือไม่ท้องนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมถึงกดติดตามช่องรู้เรื่องยา ห้า นาทีด้วยนะคะ หากมีคำถามด้านยานะคะ ปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้านคุณได้นะคะ หากคำถามที่เซนซิทีฟนะคะ สามารถทัก inbox เพจได้นะคะ เพจชื่อเดียวกันเลยก็คือรู้เรื่องยา ห้า นาทีค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย